ปัจจุบันมีเว็บไซต์มากมายที่ต้องใช้รหัสผ่าน และคนหนึ่งคนมีรหัสผ่านหลายๆบัญชี มีมากจนจำแทบไม่หมด จึงใช้วิธีการจดบันทึกลงในสมุดหรือลงในกระดาษ เพื่อช่วยในการจดจำ
เก็บของทางห้าสอดีกว่า ทิ้ง เอ๊ะ password นี่ ทิ้งไม่ใช้แล้ว อืม รหัสผ่าน ก็ไม่ใช่แล้วนี่ แต่เอ๊ะ รหัสผ่าน อันนี้รหัสผ่าน ถ้ามีผู้ไม่หวังดีได้ไปจะเกิดอะไรขึ้นนะ น่าจะทำลายดีกว่า อืม ฉีกทิ้ง หรือว่าเผาดี ฉีกทิ้งละกัน
การลบแฟ้มที่ไม่ต้องการแล้ว เช่นคลิปวิดีโอ เมื่อลบแล้วแฟ้มก็จะไปอยู่ใน Recycle Bin หรือถังขยะ แต่ถ้าวันใดส่งเครื่องซ่อม แล้วช่างซ่อมใช้โปรแกรมกู้ไฟล์ ก็จะสามารถคัดลอกแฟ้มคลิปวิดีโอนั้น ไปเผยแพร่ต่อไปในอินเทอร์เน็ตได้ เพื่อความปลอดภัยต้องลบแฟ้มที่ไม่ต้องการให้ใครเห็นอย่างถาวร โดยใช้โปรแกรม Free Wizard หรือโปรแกรมที่ใช้ลบแฟ้มออกจากเครื่องโดยถาวร ดังคำโบราณว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเอง